สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาอยู่กับเกม มือถือที่มีชื่อว่า เนี่ย ตรงนี้เลยก็คือจะมาเล่นเกมหมาป่า นะคะ
ไม่บอก
อ่าเป็นคนที่สี่ เราเป็นคนที่สี่นะ ผู้สงสาร เฮ้ย เล่นยังไง อืม
ไม่บอกเลย
อืม อ่านให้แน่ใจก่อน อืม หนึ่งบทไล กรัม อ่าเป็นชาวบ้านเหรอ ระวังบ้า
อย่างน้อยก็สามเดือนนึงว่าสี่เดือนนึงว่า เรื่องของเรา สี่เดือนครึ่ง
เมื่อยบ่เปลี่ยนกัน อืมอืมไปไหมไปไหม ไปไหม อืม อืม อ่า ตักแม่ตักแม่ อืม อืม ไหมตักไหม อืมใช่ อ๋อ
อืมเฮซี่จะไงต่อ อ่า หมาป่าได้ฆ่านักสืบไปแล้ว แล้วมันก็ต้องเหลืออะไรวะ เหลือหมอ มือปืน ผู้มีลาง เออ เราชูผู้มีลางเนาะ นายพราน เด็กขี้โวยวาย ผู้ถูกสาป หนูน้อยผู้ใส่ซื่อ หมาป่าฝันร้าย หมาป่ายังรู้ และนักวางเพลิง เฮ้ย
บักดึงเบ็ดได้ล่ะบักดึงเบ็ดได้ล่ะมันบ่ไปเอาเองอืม
อ่ะห้าหมอ
อืมบ่เจ้าของเบ็ดหยัง
ห้าหมอ เจ็ดนายพราน สามหกแปดสิบหก แปดสงสัยแปด ตอนนี้คือบอก บอกก็โดนแดก เมื่อกี้ใส่กับกับดักที่สิบ สิบ หาเพิงปะงง ต้มแซ่บเผาหมดละมั้ง ขอญาตยิง สิบหกบทอะไร สิบหกเคมไหม สิบหกไม่ตอบ เป็นหมาป่า ดูซิหมาเลยนะ หมานักเวท ก็เหลือก็เหลือหมาป่า อย่างรู้ตัวเดียวละสิ มันต้องเป็นหกไหม
ซื้อไก่กิน
มันต้องสลับลงมาข้างนี้ ต้องเป็นหก
แล้วแต่มอง
เอาสาม แปดพอดี พอดี เอาสาม ยิง แรงมากหมดกระสุนละ ห้าหกเจ็ดดี เหลือสาม สรุปใครเพิง สามใช่ไหม ใช่ เผาขนาดนี้ มีคนโหวตให้ข้ามช่วงประชุม ใส่หมวกกันไฟด้วยนะ ฮ่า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  ว้าว รีบเผาไป มีคนโหวตสามกันแยะเลย เก้ายังอยู่ไหม เก้ายังอยู่ไหม ชาวบ้านชนะ ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ